อ๋อ ได้ได้ อ่า อ่า ถ้าตรงไปนี่ไปไหนนะครับ
ไปมันไปวัดประโมทได้ไป ราชบุรีออกไปราชบุรีได้
อ๋อ
ไปเนี่ย
ครับ อ่า อ๋อ โอเกียร์ยังเข้าดีนะครับ
เออเกียร์ยังเข้าดีนะ
ครับ
แต่ถ้าคนไม่เคยทีแรกมันก็งงเหมือนกันนะ
ครับครับ
นะ
อ๋อ
แล้วนี่เอาไปนี่จะไปทุกอะไรเนี่ย
ครับเอาไม่ได้ไปบรรทุกอะไรครับใช้แทนรถบ้านรถกระบะอะไรเงี้ยครับ
เหรอ
ครับ อ๋อ
แค่นี้ก็พอนะ
อ๋อ ครับครับได้ครับ อ๋อ
ไปก็ต้องไปรื้อเก่งรื้ออะไรออกเลย
ครับ ว่าจะแจ้งเอาหลังคาไว้ครับแต่ว่าเอาเบาะออกครับ
ก็นี้ก็นั่นแต่นี่ทะเบียนขาดแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
เพราะปีแล้วไม่ได้ต่อ
อ๋อครับ
ทะเบียนขาดมาปีนึงนะ
อ๋อ
นี่กะว่าจะไปแจ้งเลิกนะเนี่ย
อ๋อครับ
เพราะเราไม่ค่อยได้วิ่งเราจอดอยู่มันเสียภาษีนั่น
ครับ
ปีหนึ่งก็ตก4,000ทั้งประกันทั้งอะไร
อ๋อ ครับ อ่า ว่างครับว่างครับ
เนี่ยจะขาดอีกปีนี้ก็ขาดเมษาเนี่ยไอ้ ขาดมิถุนาเพราะทะเบียนนี้มันไป
อ๋อ
อยู่ได้ แต่มันขาดมาตั้งแต่ปีแล้ว ตอนนี้ประกันเนี่ยมาอยู่ได้ถึงมิถุนา
อ๋อ ครับ
นั่น
อ๋อ ปี62เขาว่าขาดไม่เกิน3 ปี ถ้าเราไปต่อนี่ไม่ต้องจดใหม่ครับได้
ไม่ต้องจดใหม่
ใช่ครับ
เออ
ได้เดิม
ถ้าเราแจ้งเลิกนี่ ก็ต้องไปจดใหม่แต่นี้ไอ้รถรุ่นนี้มันจะจดใหม่ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ
ใช่ครับ
เพราะมันเป็นรุ่นเก่า
มัน ครับ มันต้องตรวจสภาพอะครับ
เออต้องตรวจสภาพ
ครับ
แล้วตรวจสภาพรถนี่มันก็ผิดประเภทอยู่นะ มันตีเป็น80แล้วเรามาทำเป็นรถเมล์เนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
มันผิดประเภทอยู่
อ๋อ
ถ้าไปทุกของก็ไม่ได้ไม่ต้องไปแจ้งเพราะประเภททุกของนี่มัน80นี่มันทุกของอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นั่นเราก็ไปเอาเบาะออกเอาอะไรออกแค่นั้น
ครับ อันนี้ยังเปิดได้ใช่ไหมครับ
เปิ
ช้าง
ดได้นั่นเปิดได้
อ๋อ
มันแปลงมามันหมดแล้วไม่ใช่ของเก่ามันนะมันแปลงมาหมดแล้วอะ
อ๋อ ของช้าง
ที่เก่าก็ไม่มาจะไปแจ้งเลิกปีนี้นะ
อ๋อเอาครับผมเอาครับยัง
นะ
ไม่ต้องแจ้งเลิกก็ได้ครับเดี๋ยวผมไป
แต่นี่ไอ้ทะเบียนนี่สิลุงตังเติงลุงก็ไม่ค่อยมีต่อนะ
ตามเอาครับ นะครับ เสาครับเสาครับ